ตำนาน อาแวสดอ จอมโจรแห่งเทือกเขาบูโด โจรอาแวสดอ คำว่าสดอหรือสีดอในความหมายเดียวกันกับช้างตัวผู้ไม่มีงา เกิดก่อนสงครามโลกเล็กน้อย นายตำรวจที่มาปราบจนสำเร็จ คือขุนพันธรักษ์ราชเดช ขุนโจรผู้นี้มีพฤติกรรมปล้นฆ่าไม่มาก ส่วนมากจะเป็นการข่มขู่ เคยเข้ามาขอทรัพย์สินที่บ้านเขาน้อย ครั้งนั้นได้ปืนลูกซองยาวของในรามชัยโปไปหนึ่งกระบอก ก่อนที่จะถูกขุนพันธรักษ์ราชเดชปราบปรามราบคาบ ในวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นนายร้อยตำรวจเอก และในปีเดียวกันนั้น ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้ทำงานใหญ่ที่ท้าทายต่อความตาย เมื่อต้องไปเผชิญหน้ากับจอมโจรชาวมุสลิมนามว่า อาเวสดอตาและ เป็นหัวหน้าโจรที่ยิ่งใหญ่มาก นอกจากจะเป็นผู้ร้ายปล้นฆ่าแล้ว ยังเป็นโจรที่มีจุดมุ่งหมายทางการเมือง เรื่องแบ่งแยกดินแดน 4 จังหวัดภาคใต้อีกด้วย ซึ่งมีนายทุนอิทธิพลหนุนหลังอยู่ลับๆ มีเรื่องเล่าว่า อเวสดอ เวลาเกิดคลุ้มคลั่งของขึ้น เขาจะให้ลูกน้องหลายๆคนนำปืนมารุมยิงตัวเขาเองหลายๆนัด จอมโจรอเวสดอตาและเป็นคนบ้านกาเยาะมาตี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งอยู่แถบเชิงเขาบูโด ตามบันทึกของทางราชการกล่าวไว้ว่า ประวัติของนายอเวสดอตาและนั้น เขาเป็นลูกชายของโตยี ชาวอิสลามที่มีผู้คนนับหน้าถือตากันอย่างกว้างขวาง บ้านเดิมของเขา อยู่ที่หมู่บ้านโลบากู ตำบลปากอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นผู้ร้ายปล้นทรัพย์ ตำรวจจับได้แล้วส่งไปกักขังไว้ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พร้อมกับนายสมแอ ลูกน้องคนสนิท ต่อมาทั้งสองคนหลบหนีกลับมาได้ เมื่ออเวสดอตาและกับสมแอหนีกลับไปยังนราธิวาสแล้ว จึงมีการรวมสมัครพรรคพวกได้จำนวน 9 คน เที่ยวออกปล้นสะดมตามหมู่บ้านต่างๆไม่ว่างเว้น และทุกครั้งที่โจรก๊กอเวสดอเที่ยวออกปล้น มันจงใจปล้นแต่คนไทยพุทธเท่านั้น เมื่อปล้นแล้วจะต้องฆ่าเจ้าของบ้านตาย ด้วยวิธีการที่เหี้ยมโหดพิสดารทุกรายไป สำหรับกรรมวิธีการฆ่าซึ่งพิสดารเหี้ยมโหดนั้น อแวสดอตาและจะจิกผมแล้วใช้กลิด ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของมัน ทิ่มแทงที่คอ จากนั้นมันจะกดกลิดหมุนคม คว้านเอาเนื้อหรือหลอดลมออกมา ในการฆ่าบางรายอแวสดอตาและจะคว้านไส้เหยื่อออกมาด้วย นับว่าเป็นพฤติกรรมที่ทารุณโหดร้ายผิดปกติธรรมดา เป็นที่หวาดกลัวแก่ชาวไทยโดยทั่วไป เป็นอาชญากรก่อคดีสถานสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง ประกอบกับมีวิชาไสยศาสตร์ป้องกัน สามารถรูดโซ่รูดกุญแจออกได้อย่างง่ายดาย มีผ้าประเจียด ตับมนุษย์เคลาทองแดง และช้องหมูป่าเป็นเครื่องรางของขลัง ดังนั้นทางราชการจำเป็นจะต้องตั้งกองปราบปรามพิเศษขึ้น โดยมีผู้บังคับการภูธรเขตเป็นหัวหน้า พร้อมด้วยหม่อมทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในขณะนั้น และมีหลวงจำรูญ ณ สงขลา ปลัดจังหวัดผู้ช่วยกองปราบพิเศษดังกล่าว และยังได้เกณฑ์เอาตำรวจสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เอาเข้าไปในกองกำลังปราบปรามดังกล่าว จัดตั้งกองอำนวยการขึ้นแบ่งหน่วยปราบปรามออกเป็น3หน่วย คือ หน่วยที่1แต่งตั้งร้อยตำรวจเอกขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นหัวหน้า ใช้กำลังตำรวจกองตรวจสงขลาเป็นลูกน้อง เพราะขณะนั้นขุนพันธรักษ์ราชเดชอยู่ที่สงขลาให้นายสิบพื้นเมืองเป็นล่าม หน่วยที่2แต่งตั้งร้อยตำรวจเอกปรีสุสินวรเป็นหัวหน้า ใช้ตำรวจกองพิเศษปัตตานี หน่วยที่3แต่งตั้งร้อยตำรวจโท หม่อมราชวงศ์สะอานลัดดาวัน เป็นหัวหน้า ใช้ตำรวจนราธิวาสและมีร้อยตำรวจโทเขตบุญยพิพัฒน์ เป็นเสมียนอำนวยการ การทำงานครั้งนั้นให้หน่วยกองปราบเสือตั้งหน่วยเอาเอง มีการกำหนดจุดต่างๆเอาไว้3จุดคือ เขาแก่และบาตุตะมงและวัดหัวเขา วันที่ปะทะกันเป็นคืนวันพุธเวลา 4:30 นกป่าสัตว์ป่าก็ตื่นร้องเป็นแถวจากด้านตะวันออก ขณะนั้นทุกคนได้ยินเสียงกิ่งไม้หักใกล้เข้ามา และได้ยินเสียงพูดพึมพำแต่ยังไม่เห็นตัว ร้อยตำรวจโทหม่อมราชวงศ์สะอานก็พูดออกมาเป็นภาษามาลายูว่า Itu spo ini seteru มันตอบว่า Good day เท่านั้นเอง ฝ่ายขุนพันธรักษ์ราชเดชเล็งปืนยิงตรงแสกหน้าอแวสดอตาและระยะ2 ศอก อแวสดอตาและกลับยืนอยู่เฉยไม่ตายและไม่ล้ม ขุนพันจึงกระหน่ำยิงอีก ในที่สุดมันก็ล้มลง พรรคพวกของมันก็หนีกระเจิงขึ้นเขาไป ขุนพันคิดว่ามันตายแน่ๆ จึงสั่งให้ตำรวจสองนายที่ชื่อลบและเงินเฝ้าศพไว้ และที่เหลือให้ตามไล่ล่าพรรคพวกโจร แต่พอวิ่งขึ้นเขาไปได้หน่อยเดียว ก็เกิดเสียงยิงประทะข้างล่าง ตรงจุดที่ให้ตำรวจสองนายเฝ้าศพไว้ คงมีพรรคพวกของมันเลี้ยวเข้าไปช่วย หม่อมราชวงศ์สะอาน ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุสัก8 วา จึงเล็งยิงโจรอแวสดอตาและไปอีก ตำรวจอีกสองคน ยิงสกัดเข้าไปแต่ไม่เป็นผล กระหน่ำยิงจนลูกปืนหมดทุกคน ทั้งที่คนยิงแน่ใจว่า ได้ยิงถูกอแวสดอตาและหลายนัดแล้ว มันน่าจะตาย แต่ยังเดินยังยืนได้ ขุนพันตัดสินใจวิ่งเข้าไปชกต่อยอแวสดอตาและ ทุกคนกรูเข้าไปชกวงใน ไม่รู้ว่าหมัดใครต่อหมัดใคร เพราะท้องฟ้ายังไม่สว่างดี ผลที่สุด อแวสดอตาและหมดเรี่ยวแรงกว่า ทำให้สภาพจากเสือร้ายกลายเป็นแมว ต้องใช้เวลากว่า 30 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจับโจรอแวสดอใส่กุญแจมือไว้ พอฟ้าสว่าง เจ้าหน้าที่พยายามแกะเครื่องรางที่เอวของอแวสดอตาและ ที่มันผูกกับลวดแข็งเอาไว้ แกะออกอย่างไรก็ไม่ออก อแวสดอตาและคงรำคาญ เลยกระชากจนลวดขาดแล้วปาเข้าป่าไป เลยต้องไปตามเก็บมา จึงถามว่านี่อะไร อแวสดอตาและบอกว่า บาบีช้องหมูป่า พอไปถึงสถานีตำรวจ ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนอแวสดอตาและ ผู้นี้ก็คายหัวกระสุนทั้ง9 นัดลงกลางโต๊ะสอบสวน ที่น่าทึ่งตอนที่ยิงปืนเข้าไป อแวสดอตาและเอากระสุนเข้าปากไป9 เม็ดแล้วอมไว้ ปากไม่มีรอยแตก ฟันไม่หัก ส่วนที่ถูกหน้าผากก็เหมือนถูกเล็บขีด ส่วนที่ยิงตามตัวไม่ถูกเลย เสื้อผ้าก็ไม่เป็นรอยขาด ภายหลังถูกจับกุม เครื่องรางของขลังต่างๆ ถูกยึดไว้เป็นหลักฐาน ทางการตำรวจจับอแวสดอตาและไปที่สถานีตำรวจนราธิวาส ขังไว้3 วัน มีประชาชนตั้งแต่ปัตตานี ยะลา รัฐกลันตัน แห่พากันไปดูหน้าจอมโจรเจ้าพ่อเทือกเขาบูโดแน่นขนาดโรงพัก ตำรวจเห็นว่าคืนขังไว้ที่นี่คงไม่ดีแน่ จึงนำตัวอแวสดอตาและไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดนราธิวาส อแวสดอตาและก็เป็นเช่นขุนโจรชื่อดังในอดีตของทางภาคใต้ ที่ถือว่าการตายด้วยฝีมือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการตายที่ไร้เกียรติอย่างยิ่งสำหรับจอมโจรอย่างเขา ดังนั้นไม่เกิน10 วัน อแวสดอตาและตัดสินใจกินยาพิษฆ่าตัวตาย ความสามารถพิเศษที่ปราบปรามจอมโจรอแวสดอตาและได้สำเร็จครั้งนั้น นับว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ของขุนพันธรักษ์ราชเดช ทำให้ความสงบสุขกลับคืนมา จนได้รับการยกย่องจากคนไทยพุทธและคนไทยมุสลิม ที่ต่างพากันตั้งฉายาให้ว่า รายอกะจิ นอกจากนี้ขุนพันยังได้รับพระราชทานรางวัล จากเจ้าเมืองรัฐกันตัน ประเทศมาเลเซีย ซึ่งส่งมีดพกเล่มหนึ่งมาให้ ซึ่งท่านขุนพันถือเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิต ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา